เมื่อวานนี้พวกเราได้รับประสบการณ์ใหม่กับการเข้าพักที่ฟาร์มสเตย์ซึ่งก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันจริงๆ กับครอบครัวคุณสกอต พร้อมกับน้องๆสี่ขาที่มาต้อนรับพวกเราอย่างดีครับ
สัมผัสความแปลกใหม่กับการขุดทรายแช่น้ำอุ่น ท่ามกลางอากาศรอบข้างที่หนาวเย็นริมทะเล กับโอกาสแค่วันละสองครั้งในช่วงน้ำลง ปิดท้ายวันด้วยการล่องเรือท้องกระจก ชมสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่อุดมสมบูรณ์ เกาะแปลกตา และหาดทรายสวยงาม กับอีกหนึ่งสถานที่เด่นดังสำหรับคอหนังถ้ำนาเนีย ที่ขโมยเวลาเที่ยวของพวกเราให้มาดื่มด่ำที่จุดนี้อยู่นานเลยทีเดียวครับ
พวกเราเช่ารถบ้าน ขับรถเที่ยวมาก็หลายวันแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาสเล่าเรื่องรถบ้านให้คุณผู้ชมได้ฟังเลย ถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเราเหมือนกันนะครับ กับการได้ใช้รถบ้านจริง ๆ หลังจากที่ได้ดูแต่ในหนังมานาน หลังจากเมื่อวานเราออกรถมาจากถ้ำนาเนียที่เมืองโคโรแมนโด เราก็มุ่งหน้าขับรถเข้าเมืองหลวงโอ๊คแลนด์ใช้เวลาเพียง สองชั่วโมงครึ่งครับ
แล้วก็ได้มาพักที่นี่ครับ Holiday Park คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้นะครับเราได้มาแวะพักค้างคืนที่นี่ครับและที่นี่ก็คือ Holiday Park นั่นเองครับคุณผู้ชม
โอ้โห พูดชื่อนี้ไปเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพไม่เข้าใจนะครับว่า Holiday Park มันคืออะไร พี่ซันอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ Holiday Park นะครับก็คือเป็นจุดพักรถบ้านนั่นเองครับ
ครับ
คือเมื่อเราขับรถไปหลาย ๆ ที่แล้วเนี่ยเขาจะมีเหมือนจุดพักรถบ้านครับก็คือที่ Holiday Park นั่นเองครับอ่า
คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถบ้านอะ
เออ ถูกต้อง
เราสามารถเปลี่ยนถ่ายอะไรได้หมดเลย
เติมน้ำชาร์จไฟถ่ายของเสียที่อยู่ในห้องน้ำหรือแม้แต่ค้างคืนนะครับหรือถ้าไม่อยากนอนในรถบ้านเขาก็มีเรียกว่ามีห้องพักให้สำหรับเราเป็นหลังๆแบบที่เห็นข้างหลังนี้นะครับ
ครับ ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนกับเป็นกฎหมายนะครับว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่ว่าขับรถบ้านแล้วจะจอดข้างทาง
ครับผม
เวลานอนต้องเป็นนอนที่ Holiday Park แบบนี้แหละครับ
ใช่หรือหรือที่ที่เขาจัดไว้ให้อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่านะครับว่าในรถบ้านเรามีอะไรกันบ้าง
อ่ะดีครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะสงสัยอยู่นาน อยากเห็นแล้วว่ารถบ้านของเราเนี่ยจะสวยหรือเปล่าข้างใน
ใช่ ขอบอกนะครับว่ามันไม่ธรรมดาเลยคันนี้
งั้นพาไปดูบ้านของเราสองคนกันเลยนะ
ไปครับอ่านี่ครับก็คือรถบ้านของเรานั่นเองนะครับแบม
เก๋มาก ๆ เลย ชื่อจูซี่นะฮะ น่ารักมาก
<laughs> ถูกต้องครับ
อ่ะ เราไปดูด้านในกันดีกว่าฮะ กันมาเลย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าจุดนี้นะครับก็เป็นเหมือนกับ living room ห้องนั่งเล่นนั่นเองนะครับ
ใช่
โต๊ะนี้นะครับก็สามารถ drop ลงไปได้แล้วก็ทำเป็นเตียงนอนได้ครับส่วนด้านหน้านี้ก็เป็นของส่วนของคนขับเฮ้ยขอบอกว่าจุดนั้นเป็นจุดพีคของรถเลยใช่ไหมแบม
อ๋อ จุดพีคของรถเลย
เออ
ต้องขอบอกนะครับว่าเป็นจุดที่ตากล้องแล้วก็โปรดิวเซอร์ของเราเนี่ยนอนอยู่บ่อยที่สุดเลย <laughs> นะฮะเป็นไม่เขาไม่ได้อู้งานนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำอะไรนอนดีกว่า
ถูกต้อง
นะผมก็ต้องขับไปนะฮะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำ
นะฮะ
ใช่
แล้วก็นี่ครับเป็นส่วนของครัว
ใช่
คุณผู้ชมก็คิดดูเลยนะครับว่าในบ้านเนี่ยควรจะมีอะไรบ้าง
ครับ
คิดมาได้เราก็มีให้หมดนะฮะในนี้ <laughs> ตู้เย็นนะครับ
ถูกต้องครับ
freezer ทีวี
ไหนโชว์ทีวีหน่อย
นี่
นี่
ทีวีอยู่ในนี้นะครับโอ้โห
ก็สามารถดึงออกมาได้
ใช่ดึงออกมาได้แล้วก็สามารถดูข้อมูลของรถได้
ครับผม
ว่าปริมาณของน้ำเหลือเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่
เออ
นะครับการใช้น้ำก็ control ตรงนี้ได้เลย
แล้วก็มีจุดตรงนี้อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจของรถเหมือนกันเนาะ
การเปิดไฟ เหมือนรีโมทเนอะเราสามารถกดได้เลยอยากเลือกอะไรเปิดไฟหรือว่าอยากใช้
ครับ
sink ใช้อะไรก็กดปุ่มก่อนนะครับจะได้ใช้น้ำได้
ใช่ครับ ถูกต้อง
โอ้โหสะดวกสบายมากๆเลย
และนี่คือช่องเก็บสัมภาระของเรานะครับคุณผู้ชมอ่าเปิดให้ดูเออแล้วก็สามารถ
ครับ เกี่ยวได้นะครับ
เกี่ยวได้สบายมากๆเลยนะฮะ
โอ้ย กว้างขวางคุณผู้ชม
ใช่ครับกระเป๋าแบบนี้นะครับซึ่งเป็นกระเป๋าที่สามารถพับลงได้ถ้าคุณเป็นกระเป๋าแข็งเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะกินเนื้อที่
อืม ถ้ากระเป๋ามีโครงแล้วถ้าจะอาจจะต้องแบบ
อืม
เบียดเบียดเข้าไปเนี่ยมันอาจจะแตกหรือเสียหายได้นะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ก็เลยเป็นกระเป๋าที่มันโยกโยกหน่อยเนาะ
อืมก็สามารถที่จะแบบสมมุติเราถ่ายของเสร็จแล้วมันก็พับลงได้อย่างเงี้ยมันก็จะประหยัดเนื้อที่อ่ะเราลองใส่
อ่า ยัดเข้าเลย
ไปอันนี้
เหลือเฟือ
ครับผม
นะครับนี่ครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถใส่จักรยานได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
วางจักรยานได้สี่คันกันเลยหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่อ่ะมาถึงจุดนี้กันบ้างนะครับจุดนี้เนี่ยก็ตรงกับหน้าต่างของห้องน้ำเลยนะฮะก็เป็นจุดของห้องน้ำนั่นเองครับ
เซ็กซี่อ่ะห้องน้ำมีหน้าต่างด้วยเหรอ
ใช่ อยากจะโชว์ก็เปิดขึ้นมาได้ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่แล้วจุดนี้ครับก็คือจุดถ่ายของเสียนั่นเองครับก็คือสามารถถอดออกมาได้แล้วก็ไปทิ้งที่จุดที่ทิ้งอืม
ครับ อืม Holiday Park นี่แหละครับมีสถานที่ให้สามารถทำพวกนี้ได้หมดเลย
ใช่แล้ว
นะมาดูถึงอีกที่หนึ่งดีกว่าตรงนี้
ครับผมอ่าจุดนี้นะครับจุดนี้ก็สำหรับชาร์จไฟในรถนั่นเองครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นจุดต่อไฟเสียบเข้าไปในรถนั่นเองเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ในรถที่จะใช้งานต่างๆ
คืออะไรครับ อีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้คือ ถังแก๊สสำหรับทำอาหารนั่นเอง
อืม ครับ
ก็เป็นก๊าซ แอล พี จีนะครับ
ครับผม อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นจุดเติมน้ำเปล่านั่นเองนะครับผม
ครับผมก็อาจจะ สองสาม วันเติมทีก็แล้วแต่การใช้งาน แล้วแต่ปริมาณของน้ำที่ใช้ไป
ถูกต้องครับผม
นะฮะอืม
แต่อีกจุดหนึ่งสำคัญมาก ถ้าไม่มีจุดนี้นะครับ
ก็ไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้เลย คุณจอดอยู่กับที่แน่นอน
อ่า
นั่นคือจุดนี้นะครับแบม
ใช่ครับ
อ่า
จุดที่เขลอะที่สุดเลยนะฮะต้องขออภัยด้วยเราเนี่ยตะลุยกันมาเยอะแล้วครับผม
<laughs> เปิดได้ไหม นี่
อ่าถังน้ำมัน
ใช่แล้วครับ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่เสียบหัวจ่ายนั่นเอง แต่ต้องย้ำนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นใช้น้ำมันดีเซล
อืม ดีเซล ใช่
นะฮะ นอกจากนั้นก็ไม่ต้องห่วงเติมน้ำมันปกติ อ๋อลืมบอกไปหนึ่งอย่างครับ
ครับผม
ในเรื่องของใบขับขี่สากลนะครับใครที่อยากมาขับรถต่างประเทศเนี่ย
อืม ครับ
อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะต้องทำใบขับขี่สากลหรือเปล่า อาจจะต้องในประเทศอื่นนะครับ แต่ว่าที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยผมเช็คมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ ถ้ามีใบขับขี่ของไทยที่เป็นแบบใหม่
อืม
ซึ่งมีข้อมูลภาษาอังกฤษอยู่
ต้องมีภาษาอังกฤษนะครับ
นี่แหละครับ ตอนนี้ก็มีใบขับขี่สากลต่างประเทศมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่ครับ
เดี๋ยวขับแล้วกันนะ
แบมขับนะ
ให้ให้ให้ผมขับเหรอ
ใช่แบมขับ
แต่พี่ก็ทำมานี่นะ
ทำมาเหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยสับกันแล้วกันนะ
แต่ให้แบมขับไปก่อน เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดูแผนที่ให้
อ้าว teamwork teamwork teamwork
เออ หลับดีกว่า
อ่ะลุยต่างประเทศกัน ไป
โอเค
สำหรับคนที่ขับรถเที่ยวในนิวซีแลนด์ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถบ้าน
ครับ
หรือว่าจะเป็นรถธรรมดานะคะ ตอนที่เรารับรถมาเนี่ยเขาจะเติมน้ำมันให้เราเต็มถัง ดังนั้นพอเวลาที่เราคืนจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องคืนรถแบบที่น้ำมันเต็มถัง เช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็เรื่องความสะอาดของรถก็ดูแลนิดนึงนะคะ ถ้าไม่สกปรกเยอะภายนอกไม่เป็นไร ก็ภายในดูให้เรียบร้อย ที่จำเป็นมาก ๆ เลยสำหรับคนที่ขับรถบ้านก็คือการทำความสะอาดเรื่องของเสีย
ครับ
นะคะ เราจะต้องทำความสะอาดให้เสร็จหมดเรียบร้อยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไปคืนรถโดยที่เราไม่ได้ทำความสะอาดให้เขา ก็จะดูถูกค่าชาร์จ ซึ่งก็สูงเหมือนกันประมาณ สองร้อย กว่าเหรียญนะคะ อันนี้ก็เตือนกันเอาไว้ค่ะ
Hoje na balada vai rolar querer, querer. Isso é Alex Ferrari. Vem comigo assim, hein?